ตรงนี้กับกิจกรรม extreme ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับก็สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมงาน 10 เซียนประจัญบานปี 2022 นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรถแข่งแต่ละคันนะครับ
กีฬาทางน้ำ ก็มีบึงมีสระที่ครบถ้วน ทางอากาศเนี่ยพื้นที่ที่กว้างก็สามารถได้กิจกรรมพวกโดรนพวกกระโดดร่มแล้วก็ land ก็คือออฟโรดของพวกเรานี่แหละนะครับ
นี่ก็จะเป็น รถ
แล้วก็
แข่งครับเป็นรุ่นปีกนก
มีได้รับการตอบรับจากหน่วยงานมอเตอร์สปอร์ตหลายองค์กรหลายบริษัทนะครับมาใช้นะครับ
โตโยต้าเป็นผู้สนับสนุนก็จะมีแค่รีโวนะครับ เป็น
เพราะว่าที่นี่
ในการลงแข่งในครั้งนี้
มีสนามที่ถูกออกแบบไว้สำหรับ training หลากหลาย station เพื่อให้เหมาะสมกับ
นี่ครับแต่ละคัน สวยๆแรงๆทั้งนั้นครับผม
สมรรถนะของรถ
เป็นผู้เข้าแข่งจาก
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของรถที่ถูกบรรจุเข้าไปใน
ไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน มีทั้งกัมพูชาสปป
generation ณปัจจุบัน นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ผมขออนุญาตเอ่ยนาม
นี่ครับ
ยกตัวอย่างอย่างโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ยใช้บ่อยมาก
หลายกลุ่มเดี๋ยวผมจะพาเดินดู รถมีหลายรุ่นหลายแบบครับ
นะครับแล้วก็ให้สนับสนุนเรื่องการแข่งขันของเราด้วยในครั้งนี้แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์ที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ
สวยๆทั้งนั้นแต่ละคันแรงๆนี่ครับ
ก็
In this time,
นี่ ทีเด็ดของงานตรง นี้
County Motor Park is the center
สไตล์รถการ์ตูน เยอะครับปีนี้
of the activity of the car.
มี100 กว่าคัน
You can
นี่ครับผม
compete, can competition, can
นี่ครับ
testing,
นี่ครับ
can do every activity of the car
มีแต่สวยๆทั้งนั้น
and the board
ส่วนทีเด็ดก็คือนี่ครับ
and many things of the sport.
สองคันนี้ จะเป็น
This is the
จากโรงงานนะครับ
100% complete for all the sport
รถจาก โรงงานซึ่งไม่ได้ดัดแปลง มา นี่
in Thailand, not in Kanchanaburi. This is the best place in Thailand now
นี่ครับ นัก แข่งมี
for the sport.
ทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้าน นี่ครับ
เรียกได้ว่ากล่าวถึงสถานที่แห่งนี้นะครับที่ถูกกำหนดไว้การแข่งขันในณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเดิมทีก็เป็นถือว่าเป็นจุดกำเนิด
ไทย นี่ เนี่ยครับ
นะต้นกำเนิดของพี่น้องออฟโรดเรา
นี่ครับนี่รถของกลุ่มเราที่เข้ามาก็ของเสี่ยจอมก็คือคันนี้ครับ
นะครับโดยคิงออฟโรดของเราก็คือท่านดรบัญญินเอียลำเนา แล้วก็ท่านได้
จะเป็นลุ่มลำพูออฟโรด
มอบหมายนะให้ทางพีมอเตอร์พาร์คนะครับทำกิจกรรมแล้วก็ออกแบบก่อสร้างนะครับกว่าจะเป็นวันนี้ได้นี่นะครับ
นี่คันนี้ครับ กลุ่มเราที่เข้ามาแล้วก็มีนี่
เรียกว่าหลากหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ที่ทำให้พวกเรามีพื้นที่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ออฟโรดในสำหรับเกมการแข่งขันที่เป็นรูปแบบมาตรฐาน
นี่ครับรถ ของเรา ที่ส่งเข้าแข่งขันวันนี้ วันนี้จะเป็น ตรวจรถตรวจสภาพ
รวมไปถึงมีการรองรับในความปลอดภัยโดย
ดูอุปกรณ์ทุกอย่างของรถแต่ละคัน
สมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทย
เพื่อเข้าแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
นะครับผม ก็นี่คือความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งนอกจากจะ
สำหรับการแข่งขันก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู
20 ปีของ
เป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับผม
10ซีประจำมาแล้ว ก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของกลางปีมอเตอร์พาร์คแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวหรือการจัดกิจกรรมแบบมอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทย
นี่ครับเดี๋ยวพาเดินดูรถครับ เยอะมากปีนี้ 100 กว่าคันเกือบ 200 นี่ครับ
Yes, this is the best place in Thailand, and
สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มีทั้งผู้หญิงด้วยนะครับ driver ที่เป็น
for
driver ครับ
this event,
ฝีมือนี่ไม่ธรรมดา
the Magnificent 10, we can
นี่ครับ
give the name.
สวยๆทั้งนั้นเลย ดัดแปลงมาจากหลายยี่ห้อหลายรุ่น
This is the mega
นี่
off-road event in Thailand,
นี่ครับ
and one of the best in Asia, one of the best in Asia for the off-road event.
ส่วนคันนี้ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนครับเนี่ย คันนี้
We today we
ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงคันนี้
have from Laos and from Malaysia and from Cambodia,
เช็คเช็ค
and the witness
คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนรถคันนี้
come from India,
นี่ครับ
and the witness come from Russia.
ที่เราขนมาเ มื่อเช้านี้จากประเทศเพื่อนบ้านจากสป ป.
They come to be witness
นี่ครับสวยๆทั้งนั้นคันนี้ก็สวย
for who will be Champion
นี่ครับ
in the mega off-road event in Thailand this year.
รอดูลีลาการแข่งขันของ
โอ้โหไม่แค
รถ แต่ละคัน่ความแรง
3-4 ประเทศนะครับที่ร่วมกิจกรรมกับเรา
จะแค่ไหนสนามเนี่ย ตอนนี้
แล้วที่เราเห็นอยู่ที่สมัครเข้ามากับ
ฝนไม่ตกนะครับแต่ถ้าสนามฝนตกปุ๊บ
168 คันครับ
จะโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแต่สนามขนาดนี้ก็ว่าโหดแล้วนะครับ
กับ 18 คันที่ทำการแข่งขันนะครับจากสปลาวจากกัมพูชาแล้วก็จากมาเลเซีย
ไม่ได้ขึ้นง่ายๆแต่ละเอส นี่ครับ
วันนี้
นี่
จากทางอินเดีย
เดียซึ่งเป็นระดับรองแชมเปี้ยน RFC ของอินเดีย
สวยๆทั้งนั้น นี่ครับ สวยครับสีฟ้านี่ก็ไม่ธรรมดาสวย
แล้วก็ คนนี้ รัสเซีย
นี่ก็จะเป็นคาริเบียน
ซึ่งเป็น อดีตแชมเปี้ยน3สมัยของ RFC มาเลเซีย
นี่ส่วนมากจะเป็น ที่เขาใช้กันจะเป็นคาน
บ้านเรานี่ก็มีแชมป์อยู่นะ
ของพวกไม่ BX ก็พาโด
ครับผม
เนี่ยอย่างคุณแฉะ
นี่
ครับป๋าแฉะครับ
ตลอดเวลาเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นแหนบ นี่จะเป็น coil spring
เรียก ว่าเป็นตำนานของเมืองไทยก็เคยเป็นแชมเปี้ยน
นี่ครับ จะ
ครับ
นะแต่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนในรุ่นเท่านั้นแต่คนที่มาเนี่ยเป็นแชมป์รุ่น overall
เป็น ออฟโรด โอ้ย เดินดูจะหมดง่ายไหมครับเนี่ย ปีนี้เยอะมาก
เพื่อมาเป็นพยานนะฮะ
ครับ
สวยๆทั้งนั้นครับสวยๆทั้งนั้น
อินเดียก็ต้องการมาเป็นพยานจะดูว่าไอ้ที่ไอ้อีตาแรกเนี่ย
สวยทุกคันสวยทุกคัน
ไปโม้บอกว่าเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยต้องรายการนี้รายการเดียวเขาเรียกว่าเมกะ
เนี่ยครับ
การแข่งขันออฟโรดเป็นเมกะของเมืองไทยโคตรละยิ่งให้ญ่
โอ ย
ของเมืองไทย
นู่นครับอีกหลายแถวกว่าจะเดินหมด
มาเสียท่าเรามาในอินเดียเมื่อวาน2 วันที่ผมแข่งเสร็จ
นี่ครับ
อีกรายการ เข้ามาเลยทันทีบินมา
วิ่งมาเลยนะครับฉะนั้นก็เรียกว่าเฉลิมฉลองจริงๆครับนี่แปลว่าภูมิใจของพวกเรานะครับ
รถเยอะมาก นี่
อย่างบางท่านเนี่ยผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างทางสมศักดิ์มุริเนี่ยผมขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าทำการแข่งขันทุกครั้งใน 20 ปีที่ผ่านมามาทุกครั้ง
เกือบ200 คันครับปีนี้
ครับแล้วก็ได้ถ้วยไปมากที่สุดนะครับสำหรับทางสมศักดิ์มุรินะครับเรียกว่าได้แชมป์ไปเกือบจะทุกรุ่นแล้วของรายการการแข่งขันเพราะว่าในแต่ละปีในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็
เดินดูก็ไม่หมดแล้วตอนนี้ นี่ นี่นักแข่งกับ driver ครับ
มีรถทำการแข่งขันในรุ่นใหญ่ทั้งหมดกว่า4 รุ่นด้วยกัน
นี่สองท่านนี้ มาจาก ประเทศ
นะครับ
เพื่อนบ้านนะครับสองคนนี้
ก็ยังคงมีความท้าทายให้กับนักกีฬาในสนามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับที่
<laughs> เนี่ยครับ อีกหลายคัน
ยังมีความเรียกว่า
อีกหลายแถวกว่าจะเดินหมด โอ้นู่นครับ
แล้วก็ชื่นชอบนะครับ
ดูไม่หมด เดี๋ยวรอชมความแรงในสนามต่อนะครับผม
ปีนี้เนี่ย ถือว่ารถเยอะนะครับส่วนมากอาจารย์ชัยครับเนี่ย100
นู่น ทั้งหมด 168 คันเหมือนกันนะครับที่ลงทะเบียนแข่งขันในวันนี้
ของมาเลเซียเองกับลาวสปป.ลาว
จะแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้168 คัน นู่นครับ สวยๆทั้งนั้น ส่วนมากที่ผมเดินดูเนี่ยจะเป็นคัน BX80 นะครับซะเยอะ นี่ครับ นี่ก็สวยๆทั้งนั้นครับ คันนี้ก็ยิ่งสวยเลย นู่น นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่แรงๆก็สวยทั้งนั้นเลย โอ้โห แต่ละคัน ไม่ธรรมดา นี่ครับ อื้อหือแรงๆสวยๆทุกคันครับ นี่ครับคันสุดท้าย